วันนี้ พามาโรงพยาบาลภูมิพลนะคะ วันนี้ก็จะเป็นที่เราจะมอบทุนการศึกษาให้เด็กห้าสิบทุน จริงๆเงินที่ได้มาก็เงินจากที่ลูกค้าซื้อของเจ้เล้งเนี่ยแล้วเจ้เล้งได้กำไรเจ้เล้งก็แบ่งเงินส่วนนั้นออกมาบริจาคทำบุญทั่วๆไปนะคะเพราะ เพราะเจ้เล้งเอง ก็ได้เงินมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมีรายได้ค่อนข้างเยอะนั่นเงินจากที่ร้านที่เราขายอยู่ทุกคนมาช่วยอุดหนุนน่ะ แบ่งส่วนทำบุญทุกที่สร้างศาลพระพิฆเนศก็เป็นเงินจาก เอฟ ซี มาสร้างไม่ใช่เงินเจ้เล้งนะคะเพราะว่าเราได้กำไรจากพวกที่ท่านมาซื้อของเงินส่วนนั้นเป็นเงินที่กำไรจากร้านเจ้เล้งทั้งหมดแล้ววันนี้เราก็มาที่โรงพยาบาลภูมิพลมามอบทุนจริงๆเจ้เล้งมอบให้เขาทุกปีปีนี้เอาลูกมาด้วยสาเหตุที่เอาลูกมาด้วยเพราะว่าเจ้เล้งก็อายุมากละ สืบต่อเนื่องลูกจะได้ต่อเนื่องบริจาคต่อจากแม่ซึ่งเรามีเงินสำรองสำหรับให้ทำพวกนี้ตลอดชั่วลูกชั่วหลานเจ้เล้งอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นเจ้เล้งเองก็เอาทุนเอาทุนเนี่ยบอกให้ลูกเอาทุน ทุนที่เอ่อ จะบริจาคให้เด็กเขารู้ไว้ว่าแม่ทำอะไรไว้ถ้าเผื่อเจ้เล้งเป็นอะไรไปไม่ได้อยู่แล้วลูกจะได้ทำทุนอันนี้ต่อไปโรงพยาบาลก็จะได้ทุนต่อเรื่อยๆไม่ใช่รู้แต่เจ๊เล้งพอเราไม่อยู่แล้วเด็กไม่ให้ซึ่งเรามีเงินตรงนี้กองไว้สำหรับไว้ทำบุญอยู่แล้วที่เจ๊เล้งตั้งใจไว้เพราะฉะนั้นเจ๊เล้งไม่ค่อยได้ไปทำบุญที่อื่นจะทำบุญให้กับคนที่เราเห็นแล้วเด็กจบเมื่อกี้ลูกเขาจบเขาเอาจบแล้วก็ไปต่อยอดทำน้ำพริกขายแล้วเจ๊เล้งส่งแบบทุนต่อเนื่องนะคะคือส่งทุนหนึ่งเนี่ยก็ให้สี่ปีจบทุกคน ไม่ได้ให้แค่ปีเดียวเจ๊เล้งบอกว่าเจ๊เล้งขอส่งให้ต่อเนื่องให้จบเป็นคนๆไปเพราะว่าไม่อยากให้คนนั้นทีคนนี้ทีไม่เอาเด็กเขาจะได้ใช้เงินให้ถูกต้องไปเดี๋ยวเราตามไปดูแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ เจ๊เล้งมาก็เป็นขวัญใจของที่นี่นะคะเพราะว่าให้ให้เขามานานแล้วก็บริจาคที่นี่ค่อนข้างเยอะจะมีห้องที่มีร้านเจ้เล้งร้านเจ้เล้งเต็มหมดเลยนะคะ ที่นี่คนไข้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็จริงๆติเยืองเนี่ย ทหารอากาศเป็นโรงพยาบาลของทหารอากาศแต่โรงพยาบาลนี้ไม่โตเท่าที่ควรสาเหตุเพราะอะไรเนี่ย สาเหตุเพราะระบบราชการไม่เอื้ออำนวย ผบ.เจ้ากรมแพทย์เนี่ยคนละปี แล้วโรงพยาบาลจะเจริญได้ไงทำโปรเจกต์อะไรต่อเนื่องกันไม่ได้ละ เพราะนั้นทางกองทัพอากาศต้องดูแลเรื่องโรงพยาบาลให้ดีเพราะจริงๆก็เป็นพวกที่ท่านพอเกษียณอายุก็ได้มาใช้กัน แต่โรงพยาบาลเนี่ยกี่ปีกี่ปีก็ไม่เจริญไปที่อื่นทหารเรือฐานบกใหญ่มากเลยมาฐานอากาศแป้วเลยค่ะมันเป็นไปได้ไงเพราะว่าหนึ่ง ราชการทางกองทัพอากาศไม่เห็นความสำคัญของโรงพยาบาลนี่เจ้เล้งติตรงนี้เลยนะฮะเพราะข้าราชการในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นจุดบอด เจ้ากรมแพทย์อยู่ได้แค่ปีเดียวทุกคนมาอะไรมันนั่งเสร็จแล้วก็กลับเพื่ออะไรล่ะคะโรงพยาบาลก็ไม่ได้พัฒนาจะขออะไรต่อเนื่องคนที่ไม่ใช่ใหญ่สุดก็ทำเรื่องขอไม่ได้พอจะขอเอากูจะเกษียณละก็ได้แต่มานั่งอะไรว่าสมบัติผัดกันชมนั่นฐานอากาศต้องทำใหม่ระบบใหม่ให้โรงพยาบาลพอท่านเกษียณจริงๆเจ้เล้งเห็นบางทีผบทอมาเดินเนี่ยไม่มีคนมองเลยก็ไม่เคยดูแลแต่ได้ยินว่าผบทอ คนใหม่ท่านนี้นี่ท่านดูแลเต็มที่เลยนะฮะก็บริการให้นั่นก็ต้องจัดระบบโรงพยาบาลใหม่ตำแหน่งต้องหาให้มากขึ้นแล้วก็ให้หน่วยราชการที่ใหญ่สุดอยู่สัก สองถึงสาม ปีเพื่อที่จะได้บริหารโรงพยาบาลให้ใหญ่ขึ้นได้เจ้เล้งมากี่ปีกี่ปีก็อยู่แค่นี้เจ้เล้งบริจาคไปเยอะนะฮะตอนแม่เจ้เล้งป่วยอยู่ที่นี่เจ็ดปีเนี่ย เจ้เล้งให้ไปเยอะมากเลย ห้องติดแอร์ทั้งหมดนี่เจ้เล้งบริจาคหมดเลยนะฮะเปลี่ยนพื้นที่ใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่ชั้นเก้าชั้นสิบชั้นสิบเอ็ดสิบสองนี่เจ้เล้งบริจาคหมดเลยนะฮะตอนนั้นน่ะค่ะอันนี้ก็คือเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องรับรองที่เขาจะจัดงานนะฮะ อบรมอบรม สงสารโรงพยาบาล ที่อื่นเขาใหญ่มากเลยนะบ้านเราอยู่แค่นั้นนะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาร่วมกันทำบุญเงินที่ทำบุญก็เงินจาก เอฟ ซี ที่ซื้อของร้านเจ้เล้งนะคะไม่ใช่เงินเจ้เล้งเงินที่ทุกคนมาซื้อของเจ้เล้งได้กำไรเจ้เล้งเอากำไรนั้นมาทำบุญให้ทำบุญแบบไม่โดนคนหลอก ทำบุญแบบถึงจริงๆถึงที่จริงๆทุกที่ที่เจ้เล้งทำอย่างเจ้เล้งสร้าง เอ่อ พระพิฆเนศก็เป็นเงินจาก เอฟ ซี ไปสร้างทุกคนมาไหว้นะคะทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกับเจ้เล้งไม่ใช่ของเจ้เล้งเจ้เล้งทำเพราะเงินของทุกคนที่ซื้อของเจ้เล้งได้มาจากเงินที่ซื้อของเจ้เล้งแล้วกำไรเอามาทำบุญทุกที่ที่ทำทุกคนมีส่วนร่วมหมดที่มาซื้อของเจ้เล้งนะฮะลูกค้าเจ้เล้งทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงในการทำบุญของเจ้เล้งทุกทุกที่เลยแม้แต่นักศึกษาที่เช่าหอเจ้เล้ง ก็มีส่วนทำบุญในอันนี้ด้วยเพราะเงินได้มาจากตรงนี้ค่ะที่มาทำบุญให้ทุกท่านนะฮะเพราะนั้นบุญกุศลที่เจ้เล้งทำก็ขอให้ทุกคนได้รับร่วมกันทุกคนนะคะเจ้เล้งได้บุญแค่ไหน ทุกคนได้บุญมากกว่าเจ้เล้งเพราะเป็นเงินของทุกๆคนขอให้ทุกคนรวยๆนะคะได้รับผลบุญอันนี้กับเจ้เล้งทุกคนสวัสดีค่ะ ไม่ได้ไอ้ไอ้คูลาฮูปไม่ได้นะ อ่ะไหนสรุปแม่มาไหม อยู่ไหนอ่ะ อืมไหนเอาเป๋าตังค์มาหน่อยสิเอา เอามา เอ้ย มามามา อ๋อ อ่ะไปเลยสามใบเลยอ่ะ อ่ะ
เอาเอาแบงค์ร้อยมาแลกนี่เอาแบงค์ร้อยแลกเอามา
เออ เออ อ่ะเขาบอกแม่ไม่มาไงไหนอ่ะบอกแม่ไม่เคยมา อ๋อ ว่าแม่ไม่เคยมา โอ้ ให้เหรออ๋อไม่ต้องไม่ต้องเอาไปเอาไปเอาไป
เอากลับมาก็คุณยายให้ลูกคุณยายให้
แลกตังค์หน่อยแลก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 
แลกไหม
แลกไหม รู้เรื่องรู้เรื่อง
เด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดเนาะอืม ดูซิมีการ
ลูกเหรอแหม
แม่บอกแม่ไม่มา แม่ไม่เคยมาเขาบอก อืม
โอ้ยที่ท้องอยู่นับด้วยนะโอ้ได้เยอะด้วยนะ
ได้เยอะเลย แบ่งสิแบ่งแบ่ง แบ่งคนอื่นบ้างแบ่ง แบ่ง
แบ่งไหม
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 อ่าอ่าอ่าไอ้นี่มา
อ๋อ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องอ่านี่ของใครอ่ะ
ของน้องเพิร์น
มามาอ่ามา
ไปลูกไป ตอนนี้ป่วยบ่อยจัง
อืม
ป่วยบ่อย
เป็นไรอ่ะ
เอาสวัสดีคุณยาย น้องหวานนี่ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า เนี่ยนอนโรงพยาบาลบ่อยจัง
อืมอืม เหรอเป็นไรอ่ะ
ค่ะ เป็น เป็นโรคเยอะค่ะเขาเขาคลอดก่อนกำหนดเขาไม่ค่อยแข็งแรง
ฮะ โรคเลือดเหรอ
เป็นเกี่ยวกับการกินนะคะตัวเล็กค่ะ
ไปไปหวัดดีทุกคนค่ะหวัดดีค่ะ สามสิบสิงหาถึงเจ็ดกันยาเรามีโปรโมชั่นปีละครั้งหนึ่งคือวันเกิดเจ้เล้งสามแถมหนึ่ง สองแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งคือแทนที่เอาเงินไปจัดงานมาตอบแทนทุกๆท่านในวันเกิดแทนค่ะ